สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับหรือ เซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา กับ ก่อนหวยออกนะครับกสิ มาให้เบิ่งชุดวัดใจล่างนะครับชุดเดียวไปกลับนะครับ เอฟ ซี สิมักน้ำบอนะครับแต่ว่า ชุดสรุปก็สรุปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เสียหางอันตรายก็สรุปไปแล้วนะครับก็สิเห็นนะครับ แต่ว่าอันนี้สิเป็นชุดวัดใจล่างนะครับ เอฟ ซี มักก็จัดชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ เป็นหลักสิบหลักหน่วยอันนี้แบบตรงๆนะครับ สิแบบตรงแบบใดนะครับงวดที่หนึ่งนะครับ ได้สอง หลักหน่วยได้สามนะครับออก สองสามนะครับสังเกตนะครับมาตรงนะครับ มาตรง มาตรงๆนะครับ แต่ว่างวดต่อไปมันสิมาตรงให้บ่นะครับ เพราะว่า อาจารย์นครเพ็ญก็ สรุปให้ก้อนหนานั้นแล้วนะครับ สรุปให้ก้อนหนานั้นแล้วนะครับว่ามัน สิตรงไอ้ อ่ะว่าเป็นหยังอะไรครับ ใส่สี กลับกันนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับก็เบิ่งออกคือเก่านะครับ งวดที่สอง หลักสิบได้ห้า หลักหน่วยได้หนึ่ง อันนี้ก็มาตรงนะครับมาตรงนะครับมาตรงตรงนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมมาตรงนะครับ หลักสิบได้ห้า หลักหน่วยได้หนึ่งนะครับ มาตรงๆนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดไปกลับให้นะครับไปกลับให้นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมาตรงอยู่นะครับ คือว่าชุดเดียว งวดที่สามนะครับอันนี้มาหา หลักหน่วยมาศูนย์นะครับ งวดนี้ก็มาตรงนะครับมาตรงอยู่นะครับ งวดนี้ก็มาตรง มาตรงอยู่นะครับ งวดที่สี่ หลักสิบมาห้าหลักหน่วยมาสี่นะครับ เอามันเฮายังเฮายังออกไปแม่ออกไปเบิ้งดูไป ออกไปเบิ้งดูเร็วไปไปไป ออกไปเบิ้งแม่ออกไปเบิ้งแม่ ออกไปเบิ้งเร็วเบิ้งเด้อ งวดที่ห้า หลักสิบมาสาม หลักหน่วยมาสองนะครับ อันนี้ก็ยังเข้าตรงอยู่ครับเข้าตรงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หลักสิบก็ได้สามหลักหน่วยได้หกนะครับ ก็ยังเข้าตรงอยู่นะครับ เข้าตรง นะครับ ยังเข้าตรงอยู่นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับสิเข้าตรง ตรงมาตลอดนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ แต่งวดที่เจ็ด งวดวันที่สิบ สิบหกเมษายน สองห้าหกแปดนะครับ หลักสิบได้เลขสองนะครับ เอฟ ซี หลักหน่วยได้เลขสี่ นะครับ ได้สองคู่ก็คือสี่สองสี่ สี่สองนะครับ บ้านนี้ สองสี่สี่สองบ้านนี้ ถ้าสิ เอาตามสูตรนะครับตามสูตรถ้าจะเอาตามสูตร ตามสูตรนี้ก็คือ หลักสิบของอาจารย์นครเพ็ญนี่ ผัดบ่มีสองนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ชุดสรุป ชุดสรุปล่างนะครับ นี่ครับหลักสิบ ของอาจารย์วันที่สิบหกเมษายน มีสี่นะครับมีสี่ แต่หลักหน่วยมีสองนะครับ แต่หลักหน่วยมีสอง นี่ครับ นี่ครับ ชุดสี่หางอันตรายก็คือชุดเน้นก็คือตัวนี้นะครับเป็นสี่สองนะครับ เป็นสี่สองนะครับ โมเมนต์สองสี่ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าทำตามสูตรนะครับก็คือเป็น สองสี่เขาก็ต้องกลับไปว่าสี่สองนะครับ อันนี้คือเป็นชุด วัดใจล่างนะครับ นะครับ เอฟ ซี ก็คือ ชุดเด่น ก็คือ สองสี่ ยังไงล่ะ สี่สองนะครับ เอาเพียงใน เอฟ ซี อันนี้ก็คือ เป็นชุดสรุปนะครับชุดเดียวนะครับฟันธง สี่สองสองสี่นะครับ ของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ สี่สองสองสี่ นะครับเป็นชุด ล่าง นะครับ ชุดเดียวฟันธงนะครับ สี่ อ้าวมักนำบอนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญกะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยใส่สงกรานต์นะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญกะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญกะขอ เอฟ ซี โชคดีสวัสดีครับ